มาครับผม มาเด้อครับ เจ้าของหมูเพิ่นที่ขายอยู่นี่ ครับ หมูใหญ่ครับ ปล่อยหมูใหญ่ ปล่อยสุรุ่นครับ ปล่อยสุโต บ่จ่งไว้ดอกแล้ววะ นี่ครับผม โอ้ พี่ พี่
ผู้ก็มี
มีตัวโตอ้วน
ผู้สามตัว
ผู้สามตัว ตัวเมียจักตัวหัวหน้า ตัวใหญ่ไหม นี่ประมาณ 10 เนาะ
ประมาณห้าตัว
ห้าตัว
ก็ประมาณ 10 ตัว ประมาณแปดเก้าตัว
เออ เก้าตัวเลยครับผม แปดเก้าตัวครับ ท่านใดสนใจหมูใหญ่นะครับ มาแล้วครับ มาเอา เราที่ปล่อยออกหมดเลยครับผม นี่ครับ มาหัวหน้า เบอร์โทรหยังครับผม ติดต่อ
080
080
327
327
0252
0252 ครับผม สนใจโทรมาครับ ติดต่อมาเลยครับ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนครับ ผู้ใดช้าบ่ได้เลย <laughs> นี่ครับ เฮ้ย มีแต่ตัวอ้วนๆ ใหญ่ๆ พี่ อู้ นี่นะครับ
ตัวนึง
อู้ ตัวหนึ่งอยู่ในคอกพุ้น คอกไก่ คอกอันห่านพุ้น
ดอกคอกอะไรก่อน
ครับ เอา ใครสนใจโทรมาครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิปแหละครับผม สวัสดีครับ